สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็พาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บ เอาไปดองเก็บไว้แช่แข็งนะคะ ไว้กินยามแล้ง บางส่วนก็จะออกดอกแล้วนะคะ บางส่วนก็ยังไม่ออกดอกดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะคะ โอเคเรามาเก็บกันเลยค่ะ อันนี้จะเอาไปดองไว้แช่แข็งไว้กินนะคะ แล้วก็เอาไปเผื่อลูกสาวด้วย ลูกสาวบอกอยากกิน ทำไว้เผื่อ แต่ก็ยังไปเยี่ยมไม่ได้ค่ะ เพราะว่าติดโคโรนาอยู่ค่ะ ดูนะคะ มันแต่ยอดใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย อวบๆถ้าใครไม่ชอบใบเยอะเขาก็จะเด็ดใบทิ้งนะคะ ดูนะคะ แล้วก็มีตะกร้ามาด้วยวันนี้ ไม่รู้จะได้เต็มตะกร้าไหมนะคะ โอเค นี่ค่ะ ยอดสวยๆทั้งนั้นเลย อวบๆต้นนี้ยิ่งอวบใหญ่เลยค่ะ นะคะ เราจะไม่เก็บข้างทางนะคะ เราเข้ามาเก็บในๆหน่อย แต่ก็อยู่เลาะๆทางนี่แหละค่ะ หมาก็คงไม่ลงมาจนถึงนี่หรอกค่ะ ดูนะคะ นี่ต้นเขาเก็บไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกดอกแก่หมด ปีที่แล้วไม่มีนะคะ น่าจะเกิดปีเว้นปีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ แถวนี้ เพราะว่าปีก่อนเราเห็น แต่ปีที่แล้วไม่เห็น เราว่าจะลองกินอยู่ แต่ก็ศึกษาดูมาแล้วนะคะ เราดูวิดีโอจาก YouTube มาเยอะ ดูพี่ๆเพื่อนๆที่เขาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วเขาก็เก็บกินแล้วเขาก็บอกว่าผักทุกตัวที่นี่มีคู่เหมือนนะคะ ก่อนจะกินก็สังเกตดีๆ แล้วก็ถามผู้รู้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะเกิดเยอะมากเลยดูนะคะ วันนี้เบลล่าก็มาค่ะ แต่ว่าไม่ให้เบลล่าเข้ากล้องแล้ว เดี๋ยวเขาจะโอนวิดีโอลงไปเป็นวิดีโอเด็กค่ะ เราต้อง ทำ ถ้าเขาเห็นเด็กอยู่ในวิดีโอด้วยเขาก็จะคิดว่าเป็นวิดีโอสำหรับเด็กนะคะ เราก็เลยต้อง พูดอยู่คนเดียว แต่ว่าเบลล่าก็พูดได้นะคะ แต่ว่า เข้ากล้องไม่ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเก็บอีกที่นึงนะคะ ตรงนี้หมดแล้ว นี่ค่ะ มาเจอผักกูดอีกนะคะ แต่เราไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหน อันนี้จะมีขนนะคะ เรายังไม่ได้ศึกษา แต่เรารู้ว่ามีผักกูด ที่นี่มีผักกูดกินได้ค่ะ แต่เราไม่แน่ใจนะคะ เราไม่เก็บนะคะเรายังไม่ แน่ใจ นี่ค่ะ นี่ก็งามนะคะ นี่ เป็นแบบมีขน เดี๋ยวให้เราศึกษาดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึง โอเคค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ มาค่ะ มาเจอตรงนี้อีกป่าหนึ่ง แต่ก็ ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะ ลงไปข้างล่างนู้น เก็บไปก่อนเลยค่ะ นี่นะคะเขาเริ่มมีดอกแล้ว ดูนะคะ บางอันก็จะมีดอกสีขาวๆขึ้นมาแล้ว ใส่รอบนี้ต้องเก็บไปเยอะหน่อยค่ะ เดี๋ยว เขาจะมีดอกหด แล้วรอบหน้าเราก็เก็บไม่ได้ละ อยู่นี่ แม่อยู่นี่ นี่ค่ะ ยอดอวบๆเยอะแยะเลยอ่อนๆ ไปดอง รอบที่แล้วเราทดลองดองกินหน่อยหนึ่งรสชาติเหมือนผักเสี้ยนบ้านเรามากเลยค่ะ เหมือนกันมากเลยนะคะ อุ้ย ไปค่ะ ไปกันต่ออีก เบลล่าตามมาละ ได้เยอะไหม
ก็ดูสิ
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะเริ่มมีดอกขาวๆแล้ว แต่ก็เก็บไปได้นะคะ ดอกอ่อนๆกินได้อยู่ค่ะ ถ้าก้านไหนแข็งไปเดี๋ยวเราก็ไปหักออกนะคะ เก็บได้ รอบนี้ต้องเก็บเยอะๆหน่อย เอาไปดองแล้วก็แช่แข็งไว้ได้นะคะ แช่ช่องฟิตไว้กินได้
หนูไม่ชอบทำนั้นอ่ะ
อือฮึ ดูนะคะ ยอดก็จะยาวขึ้นจะไม่ค่อยอวบนะคะ น้ำ ฝนไม่ค่อยตกค่ะ เก็บเพลินเลยค่ะวันนี้ โอเคนะคะ เราขอเก็บต่ออีกสักครู่นะคะ ขอวางโทรศัพท์ก่อน
แม่จ๋า นี่หนูเอามาทั้งยอดเลยเหรอนี่
โอเคค่ะ ได้เยอะแล้วค่ะ เดี๋ยว
แม่จ๋าหนูเอามาทั้งยอดเลยเหรอ
อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บต่อตรงนี้ ระหว่างตรงนี้ให้หมดเลยนะคะนี่ ดูนะคะ เยอะมากเลยค่ะ โอเค ขอตัวเก็บสักครู่ก่อนนะคะ ดูค่ะทุกๆคน กลุ่มนี้สวยมากเลยค่ะ นี่ งามมากเลยค่ะ ได้น้ำดีแล้วก็อยู่ด้านล่างนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่สวยมากเลยกอนี้ ดูนะคะ ดูกอเขา ดูสิคะ กอเดียวนะเนี่ย แตกเยอะมากเลย นี่ค่ะ อันนี้รอยเราเก็บไปแล้วก็เลยนึกขึ้นได้ว่ากอสวยๆ น่าจะถ่ายให้ทุกๆคนดูได้ โอเคนะคะ เก็บกันเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ อวบด้วย เดี๋ยวปีนี้จะเอา ถ้าได้กลับไทยก็ จะเก็บเม็ดเขากลับไทยด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ สวยมากเลย อวบทั้งนั้นเลย นะคะขอถือ เม็ด เราก็จะเก็บเม็ดแถวข้างทางอะค่ะ ที่เราไม่ได้เก็บยอดเขา เม็ดเขาก็จะเยอะอยู่นะคะ เก็บกันเพลินเลยค่ะวันนี้ไม่ค่อยมีแดด แดดไม่ค่อยร้อน ถึงมีแดดร้อนก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้ อยู่ในป่าใต้ต้นไม้นี้ โอเคค่ะ เก็บต่ออีกสักหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เราได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เนี่ย นี่ก็ตะกร้าใบใหญ่อยู่นะคะ ประมาณ3 โลได้มั้งคะเนี่ย โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย